สวัสดีค่ะ เจี๊ยบจังพากินนะคะ วันนี้จะพาออกนอกสถานที่นะคะ วันนี้เราจะไป จะเดินทางนะคะ ไปทำบุญทอดกฐินที่จังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้ ก็คือมาก่อนกำหนดค่ะ พอดี เด็กๆอยากให้พามาเที่ยวก่อนนะคะ งานจะมีเริ่มขึ้นวันอาทิตย์นะคะ กำลังเดินทางมุ่งสู่สุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้ถนนก็โล่งๆอยู่นะคะเดี๋ยวว่าระหว่างทางก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวก่อนนะคะ กะว่าจะพาเพื่อนๆไปทำบุญทอดกฐินนะคะ ว้าว ตอนนี้รถก็ค่อนข้างเยอะมากนะคะ สงสัยแต่ละคนจะพากันออกไปเที่ยวมั้งคะ แล้วก็พาไปร่วมทำบุญทอดกฐินนะคะ แล้วเราจะทำโรงทานด้วยนะคะ ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ มาเลือกรถก่อน พร้อมค่ะ จะไปซื้อของแล้วค่ะ นี่นะคะ เราจะมาซื้อของไปทำโรงทานนะคะ กะว่าจะซื้อของที่มันสำเร็จรูปนะคะ แพ็คใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะเลือกซื้ออะไรกันบ้าง วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เป็นแมคโครที่สุพรรณบุรีนะคะ นี่ค่ะ ของที่เราจะไปร่วมทำโรงทานนะคะ นี่ค่ะ มีเด็กน้อย2คนนี้ค่ะ ช่วยเลือกนะคะ ตัววุ่นเลยค่ะ แล้วก็คุณสามีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่พอนะคะ เพราะว่ามีของที่บ้านเดี๋ยวมาเสริมอีกทีนึง เดี๋ยวเรา จะไปช่วยกันจัดเป็นแพ็คๆๆๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาถุงก่อนนะคะ เดี๋ยวมาแพ็ค แพ็คผ้าปิดจมูกด้วย เรามีซื้อผ้าปิดจมูกมาแพ็คด้วย สุดตายค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเลือกถุงนะคะ เพื่อไปบรรจุ ผ้าปิดจมูกนะคะ เอาแบบไหนดีคะดูนะคะเอาผ้าปิดจมูกทาบดูสิว่ามันควรที่จะเอาอันไหนพ่อช่วยเลือกค่ะ มีถุงหลายไซส์เลย เอาแบบไหนดีคะ นี่ใหญ่ไปค่ะ มองกล้องหน่อยค่ะเด็กๆวันนี้เรามาแพ็คของนะคะพรุ่งนี้เราจะไปทอดกฐินกันนะคะ เตรียมของไปอะไรนะทำโรงทานใช่ไหมคะ เด็กๆมองกล้องหน่อยค่ะ เฮ้เฮ้ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปทำบุญที่วัดกันนะคะ สลับกันด้วยนะสลับกัน เนี่ยค่ะ เด็กๆช่วยกันใหญ่เลยนะคะ พี่หอมหันหน้ามาหน่อยค่ะ
พี่หอมค่ะหันหน้าค่ะ
พี่ข้าวหอม ไม่หันหน้าเข้ากล้องเลยนะคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ เด็กๆสู้ตายค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วยกันแพ็คของ
ความประสงค์ตรงนี้เลย
แป้งจีครับแป้งจี
การน้อมนำถวายผ้าพระกฐินวันนี้ นะครับ ก็ขอแจ้งให้ทราบ ทุกๆกองเลยนะครับก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับขึ้นมาแจ้งความประสงค์ก่อนมาลงทะเบียนกันทางด้านบนก่อนนะครับ จะได้สะดวกนะครับจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับจะได้ไปทีละชุดละชุดดูสวยงาม นะครับ ครับนี่ก็เป็นครอบครัวของท่าน รองผอ.ไพฑูรย์นะครับอดีต นะครับ โรงเรียนริ้วว่ายาคม นะครับก็มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับในงานกฐินในปีนี้ นะครับอีกหนึ่งกองนะครับโมทนาสาธุ ครับเชิญนะครับทุกท่านทุกคนนะครับมาถึงแล้ว นะครับก็ บางท่านก็ได้นำซองปัจจัยมาให้ นะครับตาม ครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยสำหรับกองกฐินแต่ละกองแต่ละสาย นะครับมาถึงแล้วก็มาแจ้งความจำนงนะครับณกองอำนวยการทางด้านในศาลาการประเรียนแห่งนี้ นะครับเพื่อที่จะสามัคคีนะครับในวันนี้ นะครับที่ได้ สละ ทรัพย์และสละเวลามีค่ามาในวันนี้นะครับ
แมนไหมคะค่ะแจกผ้าเพชรค่ะ
ฮัลโหล ครับก็ขออภัยนะครับสาธุชนคนไทยบุญนะครับวันนี้ที่นำพุ่มกฐินมาบนศาลานะครับ กรุณานะครับเลี้ยงแถวนะครับตั้งเลี้ยงแถวเลยนะครับเป็นตัวแถวไปนะครับ
โมทนา นะครับโมทนา
เพื่อจะได้สะดวกนะครับ คือว่าสถานที่นะครับรู้สึกว่าจะคับแคบไปเลยนะครับถ้าตั้ง
แมนไหมคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องนี้ด้วย